สวัสดีครับเอ็ม Roilee Channel ครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด Mae Hong Son นะครับแล้วมาพักที่โรงแรมนี้นะครับเลยถือโอกาสทำรีวิวนะครับให้กับเพื่อนๆนักขายที่มาวิ่งงานนะครับที่จังหวัด Mae Hong Son อำเภอเมืองแล้วยังหาที่พักไม่ได้นะครับและก็มาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆนักเดินทางนะครับที่มาเที่ยวนะครับที่จังหวัด Mae Hong Son นะครับแล้วหาที่พักพักรถในราคาที่ไม่สูงนะครับราคาไม่เกินพันนะครับราคาหลักร้อยนะครับที่นี่ชื่อว่าบ้านร่มไม้นะครับเท่าไหร่ที่
คืนละห้าร้อยบาท แอร์เตียงเดี่ยวคืนละห้าร้อยนะคะ มีมัดจำกุญแจหนึ่งร้อยบาท
นี่จะมีที่จอดรถสองคันแต่ว่าจริงๆแล้วห้องพักเราจะอยู่ข้างในนะครับและมีที่จอดรถเยอะพอสมควรนะครับ นี่จะเป็นส่วนของบริเวณในห้องพักนะครับในราคาที่หลักร้อยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับมีโต๊ะนั่งทานข้าวนะครับทีวีนะครับแอร์เป็นของมิซูนะครับแอร์ใหม่นะครับ ที่นอนนิ่มไหมเดี๋ยวผมดูให้ อุ้ยที่นอนนิ่มที่นอนนิ่มมากครับแล้วก็ระบบล็อกครับ มีสองล็อก ไฟหัวเตียงนะครับเช่นเคยครับณปัจจุบันนี้ทุกที่ต้องมีไฟหัวเตียงแบบนี้ให้นะครับเพื่อ ส่วนใหญ่คนเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไปดูในห้องน้ำกันนะครับในส่วนของห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับมีพัดลมดูดอากาศให้นะครับเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับ น้ำแรงหรือเปล่า โอเคน้ำแรงดีครับใช้ได้ นะครับ โอ้โหฉีดนี่ แรงไปถึงนู่นเลย <laughs> เปียกหมด แรงเอาเรื่องครับผม โอเคครับแล้วเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นนักขายนะครับที่มาวิ่งงานที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัด Mae Hong Son นะครับโอเคยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับเพื่อนๆครับถ้ายังไงเพื่อนๆมีโอกาสมาที่ Mae Hong Son นะครับมาวิ่งงานหรือว่าจะมาพักรถนะครับก็มาพักที่นี่ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ